สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ ที่รับชมนะครับ วันนี้นะครับนำเหรียญนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เพื่อนๆเหรียญรุ่นนี้เรียกว่าเหรียญโบสถ์ลั่นนะครับ ที่มาของชื่อที่ว่าเรียกว่าโบสถ์ลั่นนะครับ เพราะว่ามี เหตุการณ์ปาฏิหาริย์นะครับ เกิดขึ้นในระหว่างที่ปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีเสียงคล้ายๆฟ้าคำรามนะครับ ดังออกมาจากภายในโบสถ์นะครับ ซึ่งเสียงคล้ายๆเสียงโบสถ์ลั่นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ เหรียญก็จะเป็นอันนี้องค์นี้คือหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ อันนี้คือหลวงพ่อเจริญนะครับ ซึ่งเป็นพระพี่น้องกันนะครับ วิธีการแยกนะครับ เดี๋ยวทบทวนความรู้ก่อนนะครับ วิธีการแยกเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นและเหรียญวัวลานนะครับ วิธีการแยกครับให้ดูตรงนี้ครับเพื่อนๆดูบริเวณวงกลมนะครับ ตรงหอหีบนะครับ ถ้ากลมๆนะครับ จะเป็นโบสถ์ลั่นนะครับเพื่อนๆ ถ้าออกเป็นวงรีหน่อยนะครับ จะเป็นวัวลานนะครับ ผมจะซูมให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นวงกลมนะครับ แต่ถ้าเป็นวงรีนะครับเพื่อนๆ จะเป็น วัวลานนะครับ นี่ แล้วก็บริเวณใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานนะครับ ฐานอักษรตัวหนังสือนะครับ หลวงพ่อแดงนะครับ จะมีรอยเป็นเส้นน้ำตกนะครับเนี่ยเพื่อนๆครับ มองตาเปล่าวิ่งนะครับ วิ่งเป็นเส้นนะครับ แต่ถ้าเป็นวัวลานนะครับ จะเหมือนอักษรเขาจะยืดนะครับ ยืดยาวไปนะครับ และหลักการพิจารณาต่อมานะครับเพื่อนๆ ให้รับชมตรงนี้ครับ นี่ ตรงบริเวณเส้นนี้ครับ เส้นขั้นเหรียญครับ ถ้าเป็นโบสถ์ลั่นนะครับ จะนูนขึ้นเป็นแท่งสันเลยนะครับ นี่ครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือโบสถ์ลั่นนะครับ แต่ถ้าเป็นวัวลานนะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นเหมือนลักษณะ slope ครับ slope ลาดเอียงลงไปนะครับ นี่ครับ บริเวณเส้นขั้นเหรียญนะครับ จะเป็นการ slope ลงไปนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ที่นำมาให้เพื่อนได้รับชมนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญสุดยอดแห่งความหายากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นบล็อกตาชั้นเดียวนะครับ ตาชั้นเดียวเสาอากาศนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีหลุมก๊อปไม้ก๊อปอีกนะครับนี่ครับ เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมก็จะได้รับความรู้ไปนะครับ นี่นะครับ เปลือกตานะครับ อันนี้คือชั้นเดียวนะครับเพื่อนๆ ถ้า2ชั้นจะแตกนะครับ จะเป็นเส้นอีกเส้นหนึ่งขีดขึ้นมานะครับ นี่ครับ ให้สังเกตเปลือกตาของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นตา2ชั้นจะมีขีดอีกขีดตรงเปลือกตานะครับ อันนี้คือตาชั้นเดียวนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้คือ ไม้ก๊อปหลุมก๊อปนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหม ที่แตกมาจากอักขระยันต์นะครับ1ขีดนะครับแล้วมีหลุมนะครับ หลุมตรงบริเวณพื้นเหรียญนะครับนี่ครับเขาเรียกว่าหลุมก๊อปครับไม้ก๊อปหลุมก๊อปนะครับ แล้วก็อันนี้คือไคลแม็กครับ นี่ครับ บริเวณพื้นเหรียญนะครับนี่ครับเพื่อนๆดูนะครับ จะมีเส้นขีด1เส้นนะครับ ต้องพลิกกระแสหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับวิ่งผ่านมาจรดยันครับตรงขอบจากขอบเหรียญครับ ลงมานะครับ พลิกกระแสนิดครับ จะเห็นนะครับเพื่อนๆนี่นี่ นี่ครับเห็นละเห็นละ เห็นไหมครับนี่ นะครับตรงนี้เรียกว่าเสาอากาศนะครับเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวดูนะครับดูบริเวณพื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับเพื่อนๆมีรอยเสี้ยนวิ่งนะครับ บริเวณยันนะครับ ยันตรงเส้นขอบเหรียญนะครับ จะมีรอยเสี้ยนนะครับ วิ่งนะครับสากกระจายเลยนะครับ ดูใบหน้าครับ ดูเสี้ยนครับธรรมชาติของเสี้ยนนะครับ เสี้ยนพวกนี้เกิดจากร่องรอยการของแรงปั๊มนะครับแรงปั๊มของเครื่องปั๊มเหรียญนะครับ ถ้าเกิดตัวท็อปสุดจะเป็นตัวนิยมสุดนะครับจะเป็นตาสองชั้นนะครับตาสองชั้นหลังเสาอากาศนะครับเพื่อนๆ บริเวณห่วงครับห่วงเหรียญครับนี่ ดูใบหน้าหลวงพ่อแดงครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือจะมีเส้นน้ำตกนะครับ ขีดลงมาเลยนะครับ ขีดมาจรดกับขอบเหรียญนะครับเพื่อนๆ เหรียญนี้ถือว่าสภาพ 90% เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ลองดูหลังเหรียญครับ มาพลิกมานะครับ ดูรูเจาะหูเหรียญก่อนนะครับ นี่ดูรอยปิ้นครับ ดูบริเวณเส้นขอบเส้นขั้นหูเหรียญนะครับนี่ เสาอากาศ นี่คือนิยม นี่ หลุมก๊อปไม้ก๊อป นี่หลุมก๊อปไม้ก๊อป บริเวณขอบเหรียญนะครับจะมีร่องรอยตะไบนะครับน่าจะตะไบมาจากในบล็อกนะครับ นี่ครับ พื้นเหรียญเรียบตึงเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เหรียญรุ่นนี้น่าใช้มากๆนะครับเพื่อนๆนานวันเข้าจะยิ่งหาของไม่เจอนะครับ เหรียญนี้ผมก็ยังไม่ได้เปิดนะครับเปิดให้บูชานะครับว่าจะขอเก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวจะค่อย ทำการแบ่งปันนะครับให้เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวดูตัวตัดนะครับ ตัวตัดเหรียญนะครับให้เพื่อนๆสังเกตบริเวณตำแหน่งนี้ครับ จะอยู่ประมาณ1นาฬิกานะครับถึง2นาฬิกาครับเนี่ยครับประมาณนี้ครับ นี่ เห็นไหมครับ จะเป็นเอกลักษณ์นะครับเพื่อนๆจะเป็นรอยบั้งนะครับนี่ครับรอยครูดของตัวตัดนะครับจะเป็นรอยบั้งนะครับนี่เหมือนฟันเฟืองครับ ผมซูมให้ดูนะครับ ตัวตัดก็จะเป็นตัดลักษณะมาตัดหยาบนะครับตัดมาแล้วก็จะฉีกขาดนะเพื่อนๆ นี่ ฟึบเห็นไหมครับนี่ นี่ รอยครูดนะครับรอยครูดของตัวตัดนะครับ ของตัวตัดเหรียญนะครับจะเป็นรอยฟันเฟืองใหญ่ๆครับแบบนี้นะครับ จะไม่ละเอียดนะครับเพื่อนๆ นี่สมบูรณ์แบบครับ เหรียญถือว่าเก็บได้ดีเลยนะครับสภาพอยู่ประมาณ 90% เลยนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ บล็อกตาชั้นเดียวนะครับหลังเสาอากาศไม่ก๊อปหลุมก๊อปนะครับนี่ เดี๋ยวก่อนจากกันในวันนี้นะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ